สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับ MS.Studio เลยครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Just Cause นะครับ แต่ว่ามันเพิ่งทำแบบ multiplayer เสร็จนะ เราจะมาลองใน multiplayer นะครับ ก็เข้ามาในเซิร์ฟคนอื่นนะ เมื่อกี้เล่นไม่ได้สักพักแล้ว ไม่ทำห่าตายห่าอย่างเดียว เจอใครนึกว่าเขาจะมาทักทายอย่างเป็นมิตร อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ เจอกันมึงยิงเลยครับ ไม่ต้องสนใจยิงแม่งเลย ก่อนที่แม่งจะยิงมึงนะครับ <laughs> เพราะว่าแม่งยิงแน่นะ กูก็นึกว่าแม่งจะมาเป็นมิตรไอ้ห่า ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก แรกๆ ไม่มีไม่รู้ทำอะไรเด้อเพราะว่า mission ก็ไม่มีให้ทำ ก็บู๊กันอย่างเดียว บู๊กันแหลกลาน เกมนี้ผมซื้อมาตอนมันลดนะ ก็อาจจะมี lag บ้าง เพราะไม่รู้เซิร์ฟใครนะ ระเบิดถังแก๊สแม่ง ได้ตังค์ ได้นิดนึงก็ยังดี ไม่ต้องกลัวนะ แม่งไม่มี bot มีแต่คน ถ้ามีคนก็จะขึ้นสัญลักษณ์สีๆในแผนที่เองนะ ไม่ต้องกลัว เก็บตังค์ก่อน อืม ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ระเบิดเลยเหลืออันสุดอันเดียวละ ด้วยการประหยัดกระสุนนะ เราต้องใช้ถังแก๊สเป็นประโยชน์ ถ้าประหยัดจริงๆต้องเข้าไปฟาดนะ นี่อ่ะมือ <laughs> ปุ้ม เรียบร้อยได้ตังค์ มอไซค์แว้นแว้นกันดีกว่า ยกหน้ายกหน้า อ๋อ เฮียเกือบความ แล้วจะไปหา เราก็เล่นให้ดูเฉยๆว่ามันออก multiplayer แล้วนะ คือเกมเนี้ย multi ผมมันเป็นเกม single player ไง ของจริงอะผมว่ามันเป็นการดีมากที่มันออก multiplayer เพราะว่าเกมนี้ถ้าเล่นหลายๆคนผมว่าหนุก มันโลดโผนดี แต่ตอนเนี้ยไม่มีใครให้ให้ยิงเลย เซ็ง ทีเมื่อกี้นะแม่ง ยิงกันตายห่า เกิดมาก็ตาย เกิดมาก็ตาย ไม่เจอคน เอ้ย เชี่ย ตาย แค่เนี้ย ชนแค่เนี้ยตาย เออ แม่งโหดจริง <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างกาก เกมนี้ซื้อมาตอนลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็กลับไปเป็น หกร้อย เท่าเดิมแล้วนะครับ ใครที่พลาดก็ เสียใจด้วยนะครับ อืม โหมด single player หนุกจริงนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเล่น multiplayer เสร็จแล้ว เดี๋ยว เล่น single player ให้ดูสักนิดก็ได้ เกิดใหม่ อ่า เกิดใหม่ดีวะ อ่า เนี่ยไอ้วงกลมส้มๆนี่คือเขตห้ามฆ่านะครับ มันจะฆ่ากันไม่ได้ อ่ะ ปืนยิงไม่ได้เลยมะ เชี่ยเริ่มไม้ปืนพก กูจะไปสู้ใครได้วะเนี่ย นี่ไง เจอแล้ว เห็นสีชมพูในแผนที่ไหมครับ น่ะ ชื่อ ชื่อ นั่นแหละครับ คือคนนะครับ ว่าเราต้องตามไปนะ อ๋อ รถ ลงรถมีให้กูไหมเนี่ย สักคัน ที่ไม่อยากขับรถเลยแม่งอันตราย วับเข้าให้ ซากุระ มี speed บอกข้างล่างด้วย อ่า เอ้ย มีคน มีคน มีคนข้างหลังสีฟ้านะครับ เห็นในแผนที่ไหมครับ ผมต้องไปทักทายเขาหน่อย ก็เกลียนคนอื่นเขาไปเรื่อย แม่งออกมาจากจุดเริ่มยังวะ มา สวัสดี มันจะไม่ออกจากวงกลมนะครับ เพราะเรายังฆ่ามันไม่ได้ รอมันออกมาจากส้มๆก่อนดีกว่าเดี๋ยว บีบแต่ไงวะ ลืมลืมลืม โทษโทษกำโทษ อ้าว อ้าว ไอ้เชี่ยแม่งหาย ช่างแม่งเถอะ ไปเมืองอื่นก็ได้ ขับไปเรื่อยเลยก็เจอนะ แต่ถ้าโชคดีก็จะเจอไอ้พวกขับฮอ ขับฮอนี่แม่งยิงไม่เลี้ยงนะ อย่าคิดว่าจะกระโดดขึ้นไปบู๊กับมันได้นะ แม่งยิงไม่เลี้ยงเลย พวกฮอ ที่เราหาฮอขับก็ได้ แต่มันต้อง ฮอมันจะอยู่บนเขา อะไรวะน่ะ อ๋อรถ ก็ทำอะไรไม่ได้เลย เล่น multiplayer นอกจากยิงกันเอง หรือก็ช่วยกันทำงานกันเป็นทีม ถ้าเล่นกับเพื่อนก็หนุกนะ คนนึงขับ คนนึง เอ้า เชี่ยลืมไป กดปุ่มผิด ช่างแม่ง ขับต่อได้ อ๋อ เป็นอะไรที่โหดมากกับร่มชูชีพกับ grappling hook นะครับ เฮ้ย เจอเจอของดี เห็นไหม เห็นไหม ข้างหน้า สนามบินนะครับ น่าจะมีเครื่องบินให้ขับ สนามบิน สนามบิน ใช่ป่าวะ ใช่แน่นอน ชัวร์ป้าบ มีเครื่องบินไหม น่าจะมีสักลำสองลำ มันจะอยู่อยู่ในโกดัง นั่นไง เครื่องบิน โอ้โห มัน มันละ มันละ เจอกูแน่นะครับ คนที่เคยทำอะไรผมไว้นะครับ <laughs> จะตามไปฆ่าแม่ง เครื่องบินในเกมนี้ก็ถือว่าขับยากพอควรเลยนะ กว่าแม่งจะขึ้น เฮ้ยมึงขึ้นดิเฮีย เออ ไอสัตว์ แม่งไม่ขึ้น จบ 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 เออ เออ มึง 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 มึงไปต่อได้ไหม กูจะยังพูดไม่ทันขาดคำเลยว่าแม่งขับยาก คือมันไม่ยอมขึ้นนะครับ เครื่องบิน แม่งกวนส้นตีน เร่งมาสุดลานเวย์แม่งยังไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นลำใหม่นะ มันน่าจะมีลำใหม่อยู่ เดี๋ยวถ้ามีรถ รถติดปืนก็แวะระเบิดที่นี่เอาตังค์ซะหน่อย มีปะวะ มีรถติดปืนไหมโอ้โอ เครื่องบินเป็นร้อย เอ้ย เป็นสิบเลย ทำไมกูมองไม่เห็นวะเนี่ย มามามา อื้อหือ โอ้ ลำนี้ขับง่ายอะ เคยขับอยู่ รีโอพาร์ด อย่าไปขับนั้นนะครับ คันโน้นนะ ไออีคลิปไฮนะ แม่งยากชิบหาย ลำนี้อ่ะ ขับง่ายอ่ะ ง่ายจริงหรือเปล่า เราจะไปพิสูจน์กันนะ ขึ้นดิ เฮียขึ้น ขึ้น เออ ขึ้นนะ แล้วก็ไปตามหาคน จะไปบู๊กัน ไม่มีคน เอ้ย มาแล้ว เครื่องบิน ผมเห็นเครื่องบิน สีชมพู สีชมพูในแผนที่ ตามล่า ตามล่า เกมนี้มันโลดโผนนะ ผมจะโลดโผนให้ดู น่า เป็นไงล่ะ ยิงปืนได้ด้วย อ๋อ เป็นไงล่ะ อ๋อ อย่างเจ๋งอ่ะ แต่ไม่มีคนขับนะ เพราะฉะนั้นเครื่องบินมันจะดิ่ง ถ้าไม่เข้าไปขับนะ <laughs> เพราะฉะนั้นโลอย่าโลดโผนมาก เครื่องบินมันก็ยิงปืน ยิงปืนยากกว่าคอปเตอร์นะ คอปเตอร์มันจะบังคับปืนได้ แต่มันมีจรวด ว้าเป็นไงล่ะ เมื่อกี้อุตส่าห์เจอแม่งตามไม่ทัน จะตามไปโดเครื่องบินกาอากาศซะหน่อย ถ้ามี ซี โฟร์ นี่ยังโหดนะ ปล้นและระเบิดทิ้งอ่ะ แต่แม่งอยู่ไหนกันวะ อุตส่าห์ได้เครื่องบิน หายไปไหนกันหมดปะ คือ เกมนี้มันเป็น Open World ที่แมปใหญ่มากนะอะไรไงล่ะ แมปใหญ่มาก เอาเชี่ยไม่ได้ดู เจอเมืองแล้ว ตามเมืองก็จะมีคนเกิดนะ จะมีจุดเกิดคน ตอนนั้นน่าจะมีคน กระสุนไม่จำกัดยิงไปเถอะ เครื่องบินนะ มีคนไหม มันตึกอะไรวะน่ะ สูงชิบหาย วันนี้กะจะฆ่าสักคนสองคนแล้วก็จบคลิปนะ ดูที่ว่า มันจะยาวกี่นาที <laughs> การฆ่าคน เฮ้ยเฮียไม่มีคนเว้ย เฮ้ยมีมีมีสีเหลืองสีเหลือง ว้า มึงเสร็จกูแน่ เดี๋ยวอยู่ล่างอยู่ล่าง เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวขอขับ ขอขับมาก่อน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ค่อยๆเลี้ยวเพื่อความปลอดภัยนะครับ เครื่องบินตกนี่ตายนะ แค่แค่ขับมอไซค์ชนนิดเดียวแม่งก็ตายแล้ว นะอ้าวคนหายไปไหนหมด อยู่ในวงกลมไงเลย ไอ้เหี้ยเหี้ยดิ่งเกิน อื้อหือ เกือบจบชีวิต แม่งเอ้ย มันอยู่ข้างล่างฆ่ายากชิบ เดี๋ยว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 บู๊ดีกว่า เครื่องบินไม่ต้องละ เจอคนละ ใช้เครื่องบินแค่มาหาคนเท่านั้นนะ วันเราก็จะไปบู๊กันนะ เดี๋ยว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  ทิ้งทิ้ง โอ้เครื่องบินแม่ง โหดจริง ไอ้เหี้ยอย่าตก เออ เกือบตก ลิฟต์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  ขึ้นลิฟต์กันดีกว่า ได้ไม่เมื่อย เออ ไอ้เหี้ยเกือบหล่น ผมอยากได้ sniper มากกว่าแต่แม่ง เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นชื่อคนอยู่บนนะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ลิฟต์แม่ง คือไอเนี่ยมี grappling hook นะ ไปที่ไหนก็ได้ ที่ที่แม่งไปไม่ได้แม่งก็ไปได้ แม่งโหด เพราะเรามี grappling hook นะ แต่ว่าไอ้คนอยู่ข้างบน ผมว่ามันรู้แล้วแหละว่าผมมา ไหนวะ นะฮะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย อยากฆ่าคน ไม่ได้ฆ่าคนมา ใช่อยู่ไหนวะ ไหนวะ ว่ามันลงไปแล้ว นี่อ่ะ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง นั่นไง อ้าว อยู่ใต้ตีน มันอยู่ใต้ตีนนะครับ กำลังขึ้นมา เฮ้ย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  มาแล้ว อย่าไปญาติดีกับมันนะครับ มันไม่ญาติดีกับคุณแล้ว เจอแล้ว มึงต้องยิงครับ ยิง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  อ้าวเฮียไม่ตาย กูฟัน กูฟาด กูฟาดแม่งอยู่ไหน เอาเฮีย เอาเฮียหาย เอาเฮียหาย ไม่มีความเจ็บปวดหาอะไรเลยเหรอ กูยิงไปตั้งเยอะแล้ว อยู่ข้างล่าง อ้าว เฮียแม่งไวอย่างลิง ไหนวะ อ้าวไอสัตว์เจ้าบู <laughs> ตาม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  เซลไฮร้อยร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยกูกลางล่มเลย เดี๋ยวตาย โอ้โหแม่งบู๊กันเต็มที่แล้วข้างล่าง ได้ยินเสียงฮอด้วยฮะ ชิดแม่ เกือบตาย เกมนี้ตกสูงขนาดไหน แต่ว่าถ้า ถ้ายังเกาะ grappling hook อยู่ไม่มีวันตายนะครับ แม่งเจ๋งปะล่ะ พวกนั้นมันอยู่ในวงกลมกัน เพราะนั้นเราฆ่ามันไม่ได้ ไปผูกมิตรมันดีกว่า ดูดูได้ อึ๊บ ว้าโนนคิวโซน เขายืนคุยอะไรกัน เฮ้ย ยิงไม่ได้ แม่ง ตัวเดียวกันหมดเลย นี่ เอาไปดิ เอาเชี่ย อะไรวะ อะไรของมันวะน่ะ เอาเฮียแล้ว มันเอากูออกมานอกคิวโซนนะ <laughs> เฮียแม่งอย่างเจ๋ง จะแอบฆ่าคนก็ไม่ได้เลยแม่งเอ้ย ตายละเราต้องออกไปฆ่านอก kill zone นะ เพราะฉะนั้นต้องมี sniper นะผมว่า แต่แม่ง random ของ ไม่งั้นนะ ได้ kill ไปละ มันก็ยังอยู่คนใน no kill zone กันนะแย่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 บ่นหาแล้วกัน เฮ้ย มีคนมีเจ้าใหม่มาสีเขียว เออ มันขับแล้ววะ เร็วจังวะ เอ๊ะ มันหยุดละ เออ คิวสักคนก็ได้ จบคลิป คิวสักคนก็ได้ นั่นแหละเป้าหมาย มึงตาย กูตามล่าเลย นะครับ เออ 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 ทำมา ทำมา ใครจะเร็วกว่ากันระหว่างล่มกับรถ ซึ่งแน่นอนว่ารถนะฮะ นี่กูตามติดเลยนะ เมื่อไหร่มึงเบรกมึงตาย เอ้ย กูเลย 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 ถ้าโดนฆ่าก็จบ มันจะเบิร์นยางเหรอ ถ้ามีระเบิดนะ เออ อ้าว ชิบหาย เน่เน่เดี๋ยวทำอะไรให้ดู อ้าว เชี่ย แม่งหลุด อืม ไม่ได้คิวคนสักที เช็ดแม่ ว้า กูเริ่มเครียดแล้วนะ เครียดที่ไม่ได้คิวคนนะ อุตส่าห์มาเล่น multiplayer เอ้ย มันตามมาเว้ย เมื่อกี้แม่งตามมา แต่เรือ ถ้าจะเป็นเรือกะโหลกกะโหลกช้าๆ เออ ไม่มีเหี้ยอะไรให้กูทำเลยนะเนี่ย อือหือ เรือชาวบ้าน แม่งแรงชิบหาย กลับไปไหนไม่มีจุดมุ่งหมายนะ ไปเกาะนู้นก็ได้ อ่านมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย เสียเวลาไม่ได้ฆ่าคน โอ้ คนแม่งคุยกันเหมือนเยอะกันเยอะเยอะมากนะแต่แม่งไม่เห็นได้คิวกันสักคน ดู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  คือใครอยากใครมีตัวเกม Just Cause แล้วที่ซื้อผ่าน Steam นะ หรือตัวแท้ที่ไม่ได้ซื้อผ่าน Steam ก็ เดี๋ยวผมแปะลิงก์โหลดไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ไว้เล่น multiplayer นะครับ ก็ โอ้โอ้โอ้ สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้คิวใคร ก็กากาก อึ๊บ โอ้ลากเรือเล่น ตบน้ำ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะ พอแค่นี้นะครับ แล้วยิงเล่นให้กระสุนหมด เอ้า กระสุนไม่จำกัดด้วย นี่กูเพิ่งรู้นะเนี่ย เชดเด้ กระสุนไม่จำกัดเว้ย กูยิงมาตั้งนานนี่กูไม่รู้เหรอนะ โง่เลยกู เอาไงดี เดี๋ยว จบแค่นี้แล้วกันครับ ครับ สวัสดีครับ